Propernista, Propernista. Believe in yourself and all that you are. Propernista, Propernista.
สวัสดีครับเฟอร์กี้ Propernista ครับ
มิน Propernista ค่ะ และตอนนี้พวกเราอยู่กันที่โครงการ NarasiriBangnaKm.10 ค่ะ ซึ่งเป็นหนึ่งในแสนสิริ Luxury Collection ค่ะ ตั้งอยู่บนถนนบางนาตราดกม.10 ค่ะ
โดยโครงการนี้นะครับเป็นหนึ่งใน community SANSIRI10EAST ที่มีพื้นที่รวมกว่า 165 ไร่ครับ แต่โครงการนี้มีไปแล้ว 38 ไร่ และมีเพียงแค่ 56 ยูนิตเท่านั้นเองครับ
ซึ่งคอนเซปต์ของโครงการนี้นะคะ เราก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากมหานครนิวยอร์กค่ะ ที่ถ่ายทอดผ่านสถาปัตยกรรมสไตล์ Renaissance Revival ที่ให้ความสง่างาม และสะท้อนถึงความคลาสสิกอย่างลงตัวค่ะ
ซึ่งโครงการนี้นะครับมีแบบบ้านให้เลือกทั้งหมด 4 แบบครับ โดยราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 60 ล้านบาทจนถึง 150 ล้านบาทเลยครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปชมบ้าน type พิเศษที่มีที่ NarasiriBangnaKm.10 เป็นที่แรกนะครับ นั่นคือ type NoHo X ครับผม เดี๋ยวบ้านจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวพาเข้าไปชมกันเลยครับ
ไปเลยค่ะ
และนี่ครับคือบ้านตัวอย่างของบ้าน Type NoHo X ครับ ซึ่งเป็นบ้าน Type ใหม่ที่มีที่นี่ที่แรกเลยนะครับผม ก็จะมีพื้นที่ใช้สอย 437 ตารางเมตร พื้นที่ดินขนาดเริ่มต้น 110 กว่าตารางวา 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 1 ห้องแม่บ้าน และ 3 ที่จอดรถครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโถงที่เป็นโถงต้อนรับ สามารถวางพวกของกระจุกกระจิกอย่างเช่น กุญแจรถได้ และเชื่อมต่อไปที่ห้องด้านข้างนี้ครับ และโซน living area ตรงนี้นะครับ สามารถมานั่งพักผ่อนหรือใช้สำหรับการรับแขกของท่านได้ครับ โซน Double Volume ตรงนี้ครับที่สูงถึง 7.2 เมตร ตรงนี้เขาเตรียมไว้เป็นโซน Dining Table ครับ ไม่ใช่ห้องลับแต่อย่างใดครับ ครัวไทยครับ ห้องนอนแรกทางชั้น1นะครับ สามารถเตรียมเป็นห้องนอนผู้สูงอายุเด็กอ่อน หรือสามารถปรับฟังก์ชันได้ตามต้องการเลยครับ เพราะว่ามีห้องน้ำส่วนตัวอยู่ในห้องอยู่เรียบร้อยแล้วครับ ส่วนห้องนี้ทำเป็นห้องเกมรูมครับ
เดี๋ยวมาดูชั้น 2 กันบ้างนะคะว่าจะสวยงามขนาดไหน ตามมินมาเลย สำหรับห้องนี้นะคะเป็นห้อง Multi Purpose ค่ะ ที่ให้ทุกท่านนะคะ ได้ดัดแปลงตามใจชอบเลยค่ะ ทั้งจะเป็นห้องนั่งเล่นนะคะ หรือว่าห้องประชุมรวมถึงเป็นห้อง theater ได้ด้วยค่ะ และโซนนี้นะคะเป็นโซนของ Master Bedroom ค่ะ ที่มีขนาดกว้างมากๆนะคะ มีทั้งพื้นที่นั่งเล่นค่ะ และสำหรับห้องนี้นะคะเป็นห้อง walk-in closet ค่ะ และถัดมานะคะเป็นห้องน้ำขนาดใหญ่ค่ะ ที่มีอ่างล้างหน้า His and Her ค่ะ และเรายังมีอ่างอาบน้ำให้อีกด้วยค่ะ สำหรับห้องนี้นะคะก็คือห้อง second bedroom ค่ะ เรียกได้ว่าเป็น second bedroom ที่ใหญ่มากๆเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งส่วนนี้นะคะเรายังสามารถทำเป็น walk-in closet ได้อีกด้วยค่ะ แล้วห้องสุดท้ายของชั้น 2 นี้นะคะ กับห้องนอนเล็กค่ะ เล็กแต่ไม่เล็กนะคะ ห้องนอนนี้เราจะสามารถตกแต่งให้เป็นห้องนอนลูกสาวได้เลยนะคะ พื้นที่ตรงนี้นะคะยังสามารถทำเป็นมุมแต่งตัวค่ะ แล้วเรายังมีกระจกบานใหญ่นะคะ รองรับแสงธรรมชาติได้อีกด้วยทำให้แต่งหน้าได้แบบสวยเลยค่ะ พามาชมส่วนกลางกันบ้างนะคะ ที่นี่ก็คือ The Upper Club ค่ะ คลับเฮาส์หรูที่ออกแบบให้เหมือน Private Member Club ในนิวยอร์กเลยทีเดียว มีทั้งโถง Lounge ห้องประชุมส่วนตัว ห้องอ่านหนังสือ และห้องอาหารแบบ Exclusive สำหรับลูกบ้านทุกท่านเลยค่ะ ดีไซน์ของเรานะคะจะเน้นงานแบบหินธรรมชาติ โทนสีเข้ม สะท้อนความหรูหราแต่ร่วมสมัยค่ะ สำหรับสายออกกำลังกายก็ไม่ควรพลาดค่ะ เรามีห้องฟิตเนสนะคะ ที่มาพร้อมกับเครื่องออกกำลังกายมาตรฐานระดับโปรเลยทีเดียวค่ะ และโซนด้านหน้าของเราค่ะ ก็จะมีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ มาพร้อมกับอ่างจากุชชี่ให้อีกด้วยค่ะ และบริเวณนี้ค่ะ ก็ยังเป็นสวนส่วนกลางขนาดใหญ่ที่มีพื้นที่มากกว่า 1 ไร่ ที่ออกแบบให้เป็นพื้นที่พักผ่อนเหมือนเซ็นทรัลพาร์คย่อมๆเลยทีเดียว มีทั้งโซนนั่งเล่น พื้นที่ทำกิจกรรมกลางแจ้ง และเชื่อมต่อกับแสนสิริแบ็คยาร์ดที่กำลังจะพัฒนาในอนาคตอีกด้วยค่ะ ใครที่กำลังมองหาบ้านที่ให้ทั้งความหรูหรา มีระดับและความสงบแบบส่วนตัวแบบ rare item สุดๆ NarasiriBangnaKm.10 คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรพลาดค่ะ
สำหรับท่านไหนนะครับที่อยากจะเข้าชมโครงการ NarasiriBangnaKm.10 พร้อมรับโปรโมชั่นและราคาที่พิเศษที่สุด ติดต่อให้ Propernista ดูแลได้ตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ สำหรับคลิปต่อไปนะครับเราจะไปถ่ายโครงการไหน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้พวกเรา Propernista ขอลากันไปก่อนแล้ว พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
Propernista, Your potential is endless.